ສະບายดี สบายดีไข่มุก ทูแน่ ไปต่อนั่นไป ลุกไปต่อพุ่นเด้อ ไปต่อไว้ไปไว้ไปต่อเลยไปต่อเลยเอานั่งลง สบายดีเด้อสบายดี ตอนค่ำไข่มุกไข่มุกลูกให้หยังต่อกลับเดี๋ยวเอาต่อเบิ่งได้บ่นี่ต่อกับขนมมาเอาลุกขึ้นเลย สบายดีเด้อเนาะคิดฮอดไข่มุกบ่ไข่มุกยิ้มหวานแน่ยายเอื้อยเด้เอื้อด่าเด้เอื้อยไปใส่เอื้อยไปใส่เอาไปสิดาวลงไปต่อไป ไปต่อให้พี่น้องไปให้พี่น้องเบิ่งเด้อให้ลุงป้าเบิ่งเด้ออ่าต่อเบิ่งโอ้บ่แกะไหมลูกต่อเลยบ่แกะเอ้ยบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปเนาะมื้อใดแม่ก็เลิกเวียกค่ำมาแล้วก็แต่งกินให้ลูก แต่งกินให้พ่อแม่ แล้วก็สอนหนังสือจินดาแล้วแล้วแล้วก็มาไข่มุกต่อซะสิแล้วเวียกก็ดึกแล้วเนาะก็เลยบางมื้อก็ฮอดบ่มีเวลาได้สอนหนังสือลูกช่วงนี้ เพราะว่าช่วงนี้เวียกห้องการก็หลายโพด แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะเรียนมื้อละชั่วโมงสอนหนังสือจินดาแต่ก็บ่ค่อยได้ถ่าย เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นนั่นออกกล้องแล้วเพิ่นอายว่าซั่นไข่มุกเอ้ยอันยิ้มหวานก่อน
บ้านบ้าน
ถูก่อนถูป้าลุงก่อน มือพร้อม มือถูหน้าใดโดย เอาเผ็ดเลยนางไข่มุกเนาะยังไม่ได้เปลี่ยนชุดให้นอนนุ่งชุดนี้ไปเลยเนาะจังไหนก็นอนแล้วอ่ะแม่ลิ้นก่อนนอนอ้ายแกะออกมาเลยเบิดนี่น้องไผ่น้องไผ่อยู่ข้างหลังเอ๊ะเอาเพลงน้องแน่โดยกอดน้องดีๆแม่ นี่เด้โอ้ย อันนี้คือน้องไผ่ อ่ะอันนี้ก็น้องแพงเอาน้องไว้ลูก หอมน้องเบิ้ง อ้ายนั่น <laughs> คิดฮอดเด้อแม่ ใส่เอิ้นพ่อเบิ่ง เอิ้นพ่อเบิ่ง แม่เด้
แม่
ลุง
ลุง
ป้า
ป้า
อาว
อาว
อา
ป๋า
อา
ป๋า
อา
ป๋า
เอื้อย
เอื้อย
อ้าย
อ้าย
ปู
ปู
ย่า
ย่า
เท้าหญิง
อาหญิง
เท้าซ้าย
หาย
น้อง
น้อง
ใส่หอมน้องให้แม่เบิ่ง หอมน้องเบิ่ง หอมน้องเบิ่งดูเห็นอะไรหอมน้องเห็นอะไร ตบก้นน้องนอนเบิ่งดู ตบก้นน้องนอน
อืมอืมอืม
อืมอืมอืม.